สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลเผยผลชันสูตรแบงค์เลสเตอร์ วันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี ความคืบหน้าการเสียชีวิตของนายธนาครคันธีหรือแบงค์เลสเตอร์ หลังจากช่วงกลางคืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา นายธนาคารได้ถูกว่าจ้างไปร่วมงานเปิดร้านการเกษตรแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ล่าสุดวันนี้ศพของนายธนาคารได้ถูกเคลื่อนย้ายจากโรงพยาบาลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่ มายังโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี เพื่อให้แพทย์นิติเวชได้ทำการผ่าชันสูตรหาสาเหตุ จนเมื่อเวลา เก้านาฬิกาแพทย์นิติเวชได้ทำการผ่าชันสูตรศพของนายธนาคารเป็นที่เรียบร้อย ในเบื้องต้นผลการชันสูตรยังไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้ว่านายธนาคารเสียชีวิต เกิดจากการดื่มเหล้าหมดแบนในครั้งเดียว หรือเกิดจากสาเหตุอะไร แพทย์นิติเวชได้ทำการเจาะเลือดและตรวจเศษอาหารภายในกระเพาะ ส่งแลบตรวจสอบอย่างละเอียด โดยแพทย์นิติเวชจะเร่งตรวจสอบผลแลบหาสาเหตุโดยเร็วที่สุด ขณะที่บริเวณห้องเก็บศพโรงพยาบาลพระปกเกล้าศพของนายธนาคารยังคงอยู่ในห้องเก็บศพ ยังไม่มีญาติมาติดต่อรับศพกลับไปทำบุญบำเพ็ญกุศลทั้งนี้ จากกระแสข่าวทราบเพียงว่านายธนาคารมีเพียงญาติคนเดียวคือยายที่นายธนาคารดูแลอยู่ โรงพยาบาลพระปกเกล้าเปิดเผยว่าหากเป็นเคสผู้เสียชีวิตรายปกติ หากไม่มีญาติมาติดต่อภายใน เจ็ด วันจะถือเป็นศพไร้ญาติ จะมีการประสานทางสมาคม สว่างกตัญญูจันทบุรี นำไปฝังที่สุสานแสลง ส่วนในกรณีนายธนาคารซึ่งเสียชีวิตอย่างผิดปกติ และเป็นกระแสสังคมอาจจะมีการเก็บร่างไว้ที่ห้องเก็บศพในโรงพยาบาลพระปกเกล้าประมาณ สิบห้า วัน ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ